สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวเกี่ยวกับตัวดาวการเงินของชาวราศีเมษหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษค่ะ ชาวราศีเมษนี้นะคะ มีดาวศุกร์เป็นดาวการเงินค่ะเรียกว่าดาวศุกร์นี้เมื่อเขาโคจรอยู่ในเรือนชะตาที่ดีนะคะ ก็จะส่งผลดีในมุมของตัวการเงิน ทิศทางกระแสการเงินต่างๆ ก็จะมีบทบาทความสำคัญกับเจ้าชะตา โดยเฉพาะในช่วงของวันที่ 25 พฤษภาคมเป็นต้นมาเนี่ย ดาวศุกร์โคจรเข้ามาทับลัคนาหรือเรือนชะตาของท่าน ก็คือดาวศุกร์นี้โคจรเข้ามาอยู่ในราศีเมษ ได้ตำแหน่งเรียกว่าอุจจาภิมุขนะคะ ก็เรียกว่าดาวศุกร์มีฤทธิ์แล้วก็มีกำลังค่ะ ส่งผลทำให้ทิศทางการเงินของเจ้าชะตาเองก็มีกระแสการเงินดีๆที่ไหลเข้ามานะ ทิศทางของการเงินไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของเงินเดือนนะ เงินที่ได้จากการทำงาน หรือเงินที่ได้จากหุ้นส่วน ส่วนแบ่งผลกำไร หรือเงินที่ได้จากคู่ครองคนรักก็มีเข้ามานะคะ เรียกว่ากระแสการเงินมีหลากหลายช่องทางที่เข้ามาค่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นในลักษณะของการเงินที่ผ่านมือ หรือเป็นลักษณะของการเงินที่หมุนเวียนนะ ยังไม่ใช่การเงินที่นิ่งๆสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านก็เป็นเจ้าเรือนประจำตัวนี่แหละ เขายังโคจรอยู่ในราศีมีนเป็นภพวินาศนะ ก็เรียกว่าดาวอังคารโคจรไปอยู่ในลักษณะที่ไม่ค่อยสู้ดีในภพของความเป็นวินาศนะ ก็อาจจะมีเรื่องราวของความเครียด เรื่องราวของการใช้จ่ายเงิน ก็หมายถึงกระแสการเงินที่มีเข้ามา แต่ก็จะมีเหตุให้ถูกจับจ่ายใช้สอยออกไป ตามลักษณะของตัวดาวประจำตัวที่อยู่ในมุมที่อ่อนแอค่ะ แต่กระแสการเงินของดาวศุกร์นี้ก็ยังส่งกระแสส่งอิทธิพลถึงเรือนชะตาของท่าน ถ้าเราดูภาพนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีดาวหลายดวงค่ะ ที่เขาโคจรเข้าไปอยู่ในราศีเมษนะคะ เรียกว่าดาวหลายดวงก็จะส่งกระแสส่งอิทธิพลถึงเรือนชะตาของตัวท่าน แล้วก็จะให้ผลในมุมที่แตกต่างกันค่ะ แต่ว่าหลังจากในวันที่นะคะ 19 มิถุนายน ดาวศุกร์เขาจะโคจรเปลี่ยนแล้วก็ย้ายราศีซึ่งดาวศุกร์จะโคจรเข้ามานะคะ อยู่ในราศีพฤษภ เป็นภพกระดุมพระหรือภพการเงินของเจ้าชะตาค่ะ ดาวศุกร์นี้นะคะ ก็ได้ตำแหน่งของความเป็นเกษตร ส่งผลดีในมุมของตัวการเงินจะมีความมั่นคงค่ะ กระแสการเงินในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้จะอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้น ดาวศุกร์นะคะ เขาจะโคจรมาร่วมกับตัวดาวพุธ ซึ่งตัวดาวพุธเองเนี่ยนะคะ กับตัวดาวศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะ ให้ผลดีกับดวงชะตาของท่าน ส่งผลให้กระแสการเงินจะมีความหลากหลาย ดาวศุกร์นอกจากที่จะเป็นเจ้าเรือนในภพของตัวการเงินแล้ว ก็ยังเป็นเจ้าเรือนในภพของความเป็นปัตตนิ นั่นหมายถึงคู่ครองคนรักหุ้นส่วน หรือคู่ค้าคู่สัญญา ตลอดจนเพศตรงข้าม ก็จะเข้ามาทั้งเกื้อหนุนและก็สนับสนุนเจ้าชะตาในทิศทางของตัวการเงิน ตลอดจนมีโอกาสที่จะได้ของขวัญของกำนัลหรือของที่ถูกใจในมุมของตัวเขาเรียกว่าโชคทางด้านการเงินด้วยค่ะ ซึ่งดาวศุกร์นี้ก็จะใช้ระยะเวลาโคจรอยู่ในราศีพฤษภนะคะ ตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนาจนถึงในวันที่ 14 กรกฎาคมค่ะ หลังจากนั้นดาวศุกร์ก็จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมิถุนเป็นภพสหัชชะ ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเราดูในช่วงระยะเวลานี้จะเห็นได้ว่าดาวหลายๆดวงค่ะ เขาโคจรเข้าไปอยู่ในตำแหน่งแล้วก็ส่งผลถึงเรือนชะตาของเจ้าชะตาโดยตรงนะ อย่างเช่นดาวอังคารนะคะ เขาก็จะโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนชะตาของท่าน ได้ตำแหน่งเกษตรนะ ตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนาก็ส่งผลทำให้สภาวะจิตใจตลอดจนความคิดต่างๆ ก็จะมีบทบาทความสำคัญ ดาวประจำตัวโคจรเข้ามาได้ตำแหน่งเกษตร ก็ส่งผลดีกับเจ้าชะตา ตลอดจนดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธนะคะ ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกันอยู่แล้ว ก็อยู่ในตำแหน่งของการโยกหน้าทำมุมถึงตัวราศีแล้วก็ลัคนาของตัวท่าน ในภพของความเป็นสหัชชะ การติดต่อการสื่อสารการเจรจาจะนำพาโชคแล้วก็โอกาสในด้านดี ตำแหน่งของตัวพระเกศนะคะ อยู่ในราศีกุมได้ตำแหน่งของการโยกหลัง ก็ส่งผลทำให้ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาเองก็มีเกณฑ์โชคลาภที่จะได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ จะเห็นได้ว่าในช่วงที่ดาวศุกร์นะคะ เขาโคจรเข้ามาอยู่ในราศีพฤษภได้ตำแหน่งเกษตร ทิศทางของการเงินของท่านจะถูกขยับแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี มีโอกาสได้ลาภผลประโยชน์ แล้วก็กระแสการเงินอยู่ในตำแหน่งที่ดีทำให้เจ้าชะตามีโอกาสได้เงินก้อนค่ะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมในมุมของตัวการเงินของชาวราศีเมษและลัคนาราศีเมษ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ